ไป หาจอลง ระบบสองสเต็ป โอ้ย พอคือเก่าจังค่อยพาเรา ฮะ ไปที่สุดละ สำหรับคนแขนหัก หนักคักเด้ มันหนักหยังกะดอก ไปนวดมื้อนั้น หมอ หมอนวดว่า ไปนวดมื้อนั้นหมอนวดว่ามีคนมานั่งเต็งแขนพะนะ สร้างไปอีกแล้วซั่น ครับ ตอนนี้ครับพับเลยบ่ได้ครับหน้าจอเรามีแต่ ปีกแมงเม่าพี่น้อง โอ้คักอีหลีเมื่อคืน ฉายหนังแล้วก็ปีกแมงเม่าเต็มเลย มันออกว่ะ
อ๋อครับต้องกดมาทางพุ่นลม
ลมลมไปทางใด
ลมไปถนนครับ
ติ อ๋อลมมาแต่ทางทิศเหนือ โพดโพ คันเราบ่ปัดออกนี่คันมีตัวมานำเหม็นเลยบัดนี้
เหม็นครับเหม็น
ในปีกแมงเม่าเนาะมันก็ มันก็ มันก็อิหยังก็ปลิวคืนเขาเอิ้นเนาะ เอาคร่าวๆก่อนก็ได้ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายไปยัง เอฟ ซี นะครับพรชัยภาพยนตร์นะครับ เอฟ ซี หนังหน่อยครับ เมืองมหาสารคามครับ <laughs> ตอนนี้ทางทีมงานกำลัง สร้างหม่ำครับกำลังปัดจอเอ้ยมันมีนุ่นๆวะ
ไอ้ต้นแอนครับ
ต้นขมอนติ
ครับ
ปัดปัดซ้ำบ่ปัดพี่น้องมื้อ แต่ก็ไคกว่าเก่าอยู่ ปีกแมงเม่าครับ ไอ้พับเลยย้านมันเหม็นนะ ปานปานเขียดกับอึ่ง <laughs> ตุยคานี่ <laughs> ตอนนี้ก็ กำลัง ปัดแมงออกครับ ปัดแมงแมงเม่าเต็มเลยพุ่น ต่อแถวกันเป็นรถไฟเลยพุ่น พุ่น จึกจักจึกจักเลยพุ่น เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เต็มเลย สวัสดี เอฟ ซี ครับ ผู้ที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงครับ บ่แม่นเอาลงแล้วพับเลยนะครับเด้อแมงเต็มอยู่ มันสิเหม็น เมื่อวานว่าแม่นสะอาดแล้ว ฝนตกใส่ โอ้ล้างจออย่างดีเลยเพิ่นว่า
ครับเปียกกับไอ้ปีกเมาติดกันดีครับ
เออบัดนี้ผ้าเปียกๆกับปีกแมงเม่าติดกันดีคัก เอาเลยเหรอ ให้มันได้ฉายไวๆเนาะมันจั่งสิบ่เปียกเนาะ ครับ ตอนนี้ก็พับผ้าจอครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ พี่น้อง ตอนนี้กำลังเก็บผ้าจอครับ พันผ้าจอ เรียบร้อยครับ กลับบ้านตั่วบัดนี้